อิ่มค่ะเพื่อนๆ กินข้าวได้หลายคำเลยค่ะ <laughs> อร่อย ขอบคุณแม่ค้า ขอให้ขายดีๆ ให้ร่ำให้รวย ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ถ้าเราจะมาทำปลาดุกอะไรนี่คงไม่ได้หรอก <laughs> คงบ่ได้กินนะ <laughs> บ่ได้กินนะมอย <laughs> อันนี้แม่ก๊าเปิ้นทำสะอาดเจ้า น้องสาวหันกับตา เปิ้นล้างแป้งมันล้างเกลือ โอ้ล้างหลายรอบเจ้าจนหายยาง แล้วเปิ้นก็ ตอนนี้เปิ้นได้เตาใหม่ก้า เปิ้นย่างแห้งกรอบดีเจ้า หน้าวัดปะแกเจ้า หน้าวัดปะแกโยงเจ้า อำเภอสารภี <laughs> เปิ้นขายหลายอย่างเจ้า ไส้อั่วก็มี หลายอย่าง โอเคค่ะ ขอบคุณเจ้า